ตรงนี้ด้วย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็จะเป็นการ re-project เก่าที่ทำไว้เมื่อนานมาแล้วอีกเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นงาน remaster ก็แล้วกันนะครับ อันหนึ่งเรื่องราวนี้ถูกปรับปรุงและแก้ไขให้เป็นฉบับปรับปรุงล่าสุด ซึ่งยึดตามเนื้อหาล่าสุดก็คือเฮียคิยาโกในบทที่1ซึ่งถ้ามันมีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมก็จะดูตามความสำคัญของเนื้อหาก็แล้วกันนะครับ และ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ในตอนนี้นั้นก็คือสาวน้อยผู้เป็นหน้าปกของคลิป เด็กสาวผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นอย่างยามาโตะนาเดชิโกะผู้เป็นรองหัวหน้าของชมรมฝึกฝน สาวน้อยผู้เป็นสาวหวาน หวานชนิดตัดขาเลยนั่นเอง ชื่อเสียงเรียงนามของเธอก็คือ Mizuha Mimori เป็นสมาชิกระดับรองหัวหน้าของชมรมฝึกฝน ตัวเธอนั้นเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 ของสถาบันฮิคิยาโค อายุในปัจจุบันก็คือ 16 ปี เกิดวันที่ 15 มีนาคม ความสูงของมิโมริจังจะอยู่ที่ 156 เซนติเมตร และนักพากย์ของน้องก็คือคุณริเอะ ทานากะ ส่วนสีผมกับบุคลิกนั้นก็มีการพูดเหมือนกันว่าตัวละครที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าตัวมากที่สุดก็เห็นจะเป็นลัสคายแห่งกันดั้มซีนั่นเอง ในส่วนบุคลิกของเจ้าตัวมิโมริเป็นเด็กสาวที่มีความเป็นมิตรสูงมาก และเธอก็ถือว่าเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่มีคนรู้จักอย่างมากมายด้วย ตัวเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่มักจะมอบรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นให้กับผู้คนอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าตัวยังเป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย และถึงเจ้าตัวจะเป็นสาวเรียบร้อย แต่ในความเรียบร้อยนั้นก็ยังมีความลามกอยู่ในใจบ้าง ตามภาษาเด็กสาวที่อยากจะลิ้มลองความรัก แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ยังพอที่จะมีความเขินอายอยู่ ในบางครั้งที่เจ้าตัวรู้ตัวก็มักจะอายม้วนจนหน้าแดงไปตามระเบียบ นอกจากนั้นมิโมริจังเนี่ยจัดว่าเป็นสาวน้อยที่มักจะทำอะไรปั๊มๆเปิดๆในเวลาที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวด้วย ส่วนสาเหตุหลักๆนั้นมันไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเซนเซแห่งชาเลผู้โด่งดังคนนั้นนั่นแหละ แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นสาวเรียบร้อย แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาวน้อยที่ลุกหนักเอาเรื่อง ส่วนสิ่งที่เป็น signature ของเจ้าตัวนั้นก็เห็นจะเป็นการกอดเพื่อช่วยเพิ่มออกซิโทซินนั่นแหละ ซึ่งถ้าทำในที่ลับตาคนก็คงจะไม่เท่าไรหรอก แต่หากเป็นในที่สาธารณะแล้วไอ้เราก็กลัวว่าเรื่องราวหลังจากนี้มันจะมีแต่ความบรรลัยเนี่ยแหละ แต่ด้วยความที่มิโมริจังนั้นชอบดูแลผู้อื่นอยู่เสมอเหล่านักเรียนของฮิคิยาโคนั้นจึงได้ตั้งฉายาหนึ่งให้กับเจ้าตัวว่า คุณแม่แห่งชมรมฝึกฝน เพราะเมื่อพวกเธอเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรนั้น ก็มักจะมาขอคำปรึกษากับเธอ และก็มักจะได้คำแนะนำดีๆกลับไปเสมอ ว่ากันว่าผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือกับเธอนั้น มักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องเอากลับไปด้วยนั้น ก็มักจะถูกเตรียมเอาไว้ให้ก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัวเสียอีก สำหรับมิโมริแล้วเธอเป็นสาวน้อยที่ตื่นเช้าอย่างมาก และหอพักที่ชมรมฝึกฝนพักอยู่นั้น เธอผู้นี้แหละที่เป็นคนดูแลมันอยู่ โดยจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมตั้งแต่เริ่มทำอาหาร เตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น และการปลูกซึบากิและคาเอเดะนั้นก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่เธอต้องทำอีกด้วย ฉายาอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนั้นก็คือนักอ่านใจแห่งเฮคิยาโค ซึ่งมันมาจากทักษะพิเศษประจำตัว และเมื่อมาอยู่เบื้องหน้าของเธอผู้นี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความลับหรือความคิดใดๆที่แอบซ่อนไว้ มันก็มักจะปิดไม่มิด ความสามารถนี้นั้นมิโมริจังได้บอกไว้ว่า เธอนั้นได้รับมันมาหลังจากที่ได้คอยดูแลผู้คนมาจำนวนมาก และเธอยังบอกอีกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนความสามารถพิเศษ เพราะเธอก็แค่คาดเดาจากท่าทางและอารมณ์ของอีกฝ่ายเท่านั้นเอง ซึ่งความแม่นยำส่วนใหญ่ของมันนั้นก็ค่อนข้างแม่นยำมาก แต่มันก็มีกรณีที่เธออ่านใจไม่ได้เช่นกัน เช่น คนที่เพิ่งตื่นนอนหรือคนที่ไม่ได้คิดอะไรไว้ในหัวเลย แต่ถึงเจ้าตัวจะอ่านใจไม่ได้ ด้วยความช่างสังเกตของเจ้าตัวนั้น เธอก็มักจะเดาถูกอยู่ดีว่าอีกฝ่ายนั้นคิดอะไรอยู่ ในส่วนความสามารถต่างๆของมิโมริ ตัวมิโมริเนี่ยจัดว่าเป็นรองหัวหน้าที่ทำงานได้รอบด้านเลยทีเดียว และก็ไม่ค่อยแสดงด้านที่เป็นจุดด้อยให้ใครเห็นด้วย ซึ่งก็พบเห็นได้บ่อยในรองหัวหน้าที่พบกันในคิวทอส ทางด้านกายภาพนั้น แม้ว่ามิโมริจังจะเป็นสาวน้อยที่ดูบอบบาง แต่เธอไม่ได้อ่อนแอเลยสักนิด ความสามารถในการต่อสู้ของเธอนั้น แม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นในระดับท็อป แต่ก็เก่งพอที่จะรับมือกับศัตรูจำนวนมากได้ และในการต่อสู้เดี่ยวๆนั้น เธอก็ค่อนข้างเก่งมากอีกด้วย เพราะตัวเธอก็มักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าศาสตร์แห่งการอ่านใจร่วมกับทักษะการต่อสู้ของเธอ มันเลยทำให้เธอไม่ค่อยแพ้ใครง่ายๆ เพราะงั้นคนที่สามารถเอาชนะเธอได้ก็ต้องมีฝีมือที่ทิ้งห่างเธอพอสมควรเลย และเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเจ้าตัวถนัดในการต่อสู้ร่วมกับซึบากิที่เป็นคู่หูและเพื่อนของเธอมากกว่า ในส่วนอาวุธประจำตัวของมิโมริ มิโมริจังจะใช้ปืนพกซุกิอุระเป็นอาวุธประจำกาย มันเป็นปืนพกที่ผลิตจากผู้ผลิตอาวุธปืนซุกิอุระถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ความพิเศษของมันก็คือมีการตกแต่งเป็นลายดอกซากุระให้สมกับเป็นอาวุธประจำตัวของมิโมริจัง ทางด้านสติปัญญาของมิโมริเองก็จัดว่าเธอเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างดี นอกเหนือจากนั้นเธอยังเป็นสาวน้อยที่ใจเย็นและมีความช่างสังเกตอีกด้วย เนื่องจากมิโมริเนี่ยเป็นสาวน้อยที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบอย่างมาก รวมถึงเจ้าตัวนั้นมีทั้งความช่างสังเกตและใจเย็น งานประสานงานและงานเอกสารทั้งหลายแหล่นั้น เธอจึงสามารถทำได้ดีมากอีกด้วย และเธอก็มักจะทำหน้าที่นี้แทนซึบากิจังที่ไม่เก่งเรื่องนี้เอาซะเลย หน้าที่อื่นๆของเจ้าตัวนั้น มิโมรินั้นมักจะทำงานร่วมกับซึบากิจัง โดยช่วงกลางวันนั้นจะเป็นการทำงานกับซึบากิจังในโหมด Hibernate หรือ Sleep Mode ที่เขาเรียกกันนั่นแหละ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจะลาดตระเวนพร้อมกับน้องซึบากิในสภาพนั้นนั่นแหละ ส่วนในช่วงกลางคืนนั้นจะเป็นการทำงานกับซึบากิใน Active Mode ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลาดตระเวนดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ว่ามันมีอะไรชำรุดหรือเปล่า หรือมันมีอะไรที่พวกเธอพอจะทำได้ไหม และเนื่องจากศัตรูคู่อาฆาตของพวกเธอนั้นก็คือพวกปีศาจแห่งท้องถนน ดังนั้นหน้าที่ในการขับไล่คนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเธอเหมือนกัน ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นแค่เด็กเกเรหิวแสงที่ต้องอบรมเป็นประจำเท่านั้นเอง และเพราะโดนสองสาวแห่งชมรมฝึกฝนส่งกลับจุด save บ่อยๆมีบางครั้งเด็กเกเรพวกนี้ก็มาจะมาล้างแค้นโดยมักจะมาทำครัวชมรมฝึกฝนเละเทะอยู่บ่อยๆในส่วนของความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆนั้น นอกจากสมาชิกชมรมฝึกฝนแล้วมิโมริก็ถือว่าเป็นบุคคลที่นักเรียนต่างๆในสถาบันเฮคิโยโคนั้นรู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่มาหาเธอด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกันก็คือมาเพื่อเรียนทำอาหารให้คนพิเศษทานเอาจริงๆแล้วเจ้าตัวไม่ได้เปิดสอนวิชาเดียวนะเธอสอนวิชาการบ้านการเรือนด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็มาขอเรียนอยู่วิชาเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้ช่วงที่มันมีอีเวนต์พิเศษของสาวๆนั้นตัวเธอแทบจะไม่ว่างเลย ในส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับซึบากินั้นจะค่อนข้างพิเศษกับคนอื่นหน่อยเพราะพวกเธอนั้นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเด็กๆและเธอก็คอยดูแลซึบากิจังตั้งแต่ตอนนั้นเลยอย่างไรก็ตามซึบากิจังได้บอกออกมาจากปากตัวเองเลยว่าตอนที่มิโมริจังนั้นโกรธน่ะน่ากลัวสุดๆไปเลย ในส่วนน้องไคเดะเองก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องที่มิโมริจังให้การดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันซึ่งก็ตั้งแต่ที่น้องเข้าเรียนวันแรกนั่นแหละและเธอผู้นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องไคเดะสมัครเป็นสมาชิกชมรมฝึกฝนอีกด้วย ในส่วนเรนเง่แม้ว่าจะเป็นสมาชิกชั่วคราวแต่มิโมริจังก็ถือว่าเธอเป็นสมาชิกชมรมฝึกฝนคนหนึ่ง เธอมองออกตั้งแต่แรกว่าเรนเง่นั้นมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจและยังให้คำแนะนำกับเรนเง่ให้เลือกทำตามหัวใจของตัวเองมากกว่าที่จะโมคิดอะไรให้มันเสียเวลา และเพราะคำแนะนำของเธอเรนเง่จึงเข้าใจว่าตัวเองนั้นควรจะทำอะไรต่อไป หากเราจะพูดถึงการของน้องมิโมรินั้นเธอเป็นสาวน้อยที่ชอบดูแลผู้อื่นดังนั้นการทำงานบ้านงานเรือนก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเธอเลย โดยการทำงานบ้านงานเรือนนั้นก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกของเจ้าตัวอีกต่างหาก ตามปกติแล้วมิโมริจังจะตื่นตั้งแต่เช้าตะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับเช้าวันใหม่หลังจากนั้นก็จะไปปลุกไคเดะกับซึบากิจังที่ห้องนอนแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มกิจวัตรประจำวันในทันที งานส่วนใหญ่ของชมรมฝึกฝนนั้นไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวมันค่อนข้างยืดหยุ่นมากโดยมันแล้วแต่ว่าเธออยากจะทำอะไรในวันนั้นแต่โดยส่วนใหญ่พวกเธอจะออกลาดตระเวนเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในสถาบัน ถ้าจะบอกว่าพวกเธอมีหน้างานคล้ายๆกับสภาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอย่างเฮกะเรียวรันก็ได้แต่งานของพวกเธอนั้นจะเน้นหนักไปที่การดูแลความเรียบร้อยของเมืองและ support พวกงานเทศกาลมากกว่าโดยก่อนหน้านี้เนี่ยงานปกป้องชาวเมืองมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้เฮกะเรียวรันได้เอาหน้าที่นั้นกลับคืนไปแล้ว ตามปกติแล้วมิโมริจังจะไปทำงานคู่กับซึบากิส่วนไคเดะนั้นก็มักจะแยกตัวไปทำอะไรตามประสาเด็กๆของเธอโดยถ้ามันเกิดเหตุตัวเหตุร้ายขึ้นมาไคเดะจังก็จะจุดพลุสัญญาณเพื่อเรียกรุ่นพี่ของเธอให้มาช่วยเหลือพอตกเย็นมิโมริก็จะกลับมาทำอาหารที่ชมรมและเมื่อทานอาหารเสร็จเธอก็จะส่งน้องไคเดะเข้านอนจากนั้นพี่ๆทั้งสองก็จะออกลาดตระเวนช่วงค่ำต่อและงานของพวกเธอในวันนั้นก็ถือว่าจบลง ซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่ท่านรองต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันเว้นแต่บางวันที่มันมีงานประชุมนั้นเธออาจจะให้ซึบากิออกไปลาดตระเวนคนเดียวส่วนน้องไคเดะก็รีบให้น้องกลับหอพักไป งานที่มิโมริจังทำในปัจจุบันนั้น ถึงจะบอกว่าเป็นคำขอของชมรมหยินหยาง แต่ส่วนใหญ่เธอก็ไม่ได้รับภารกิจเหล่านั้นมาเพราะเป็นหน้าที่ แต่เธอทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่มีให้กับสถาบันต่างหาก สาวน้อยที่ชื่อว่า Mizuha Mimori นั้นค่อยๆถักทอความฝันที่จะเป็นสาวน้อยผู้เพียบพร้อมอย่างช้าๆ โดยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นั้นความฝันของเธอจะเป็นจริง แต่สำหรับเธอแล้วเธอไม่มีวันตัดใจยอมแพ้ในการทำความฝันให้เป็นความจริงแน่ สิ่งที่คอยย้ำเตือนสาวน้อยไม่ให้ไขว้เขวจากเส้นทางที่เธอเดินนั้น หนึ่งในนั้นก็คือปืนพกสีขาวลายดอกซากุระและผ้ากันเปื้อนสีชมพูที่เธอซื้อไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ถึงมันจะผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน ผ่านการซ่อมบำรุงมานับครั้งไม่ถ้วนทว่ามันทั้งสองก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์เสมอ และนั่นก็เหมือนเครื่องเตือนใจในคำสัญญาที่เธอมีไว้ให้กับตัวเองในวัยเยาว์นั่นเอง โอเคสำหรับเรื่องราวของ Mizuha Mimori ในเวอร์ชัน remaster ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า